สวัสดีค่ะ นี่คือการอัดหน้าจอนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะคะก็คือจะต้อง โหลดแอป Canva ที่ชื่อว่า Canva มาใช้นะคะ ก็คือตัวนี้เลย Canva แอปสีน้ำเงินตัวนี้นะคะค่ะ ก็แตะเข้าไป ใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะคะ ก็จะต้องสมัครก่อนนะคะ สมัครด้วยแนะนำสมัครด้วยอีเมลนะคะ การที่เราจะแต่งรูปหน้าปกแฟนเพจอะค่ะ เราก็จะแต่ง ตามไซส์ของหน้าปกนะคะ หน้าปกก็จะ ถ้าเราไม่รู้เราก็ search หาคำว่า ขนาดปก Facebook ตัวนี้พี่เล็กเคยพิมพ์แล้วก็จะกดคำว่าขนาด Facebook เลยนะคะ ขนาด Facebook ก็จะอยู่ข้างบนนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มสี เขียวๆแก่ๆนะคะ ก็แตะเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเข้ามาได้แล้วเราก็จะมา เคลียร์ สิ่งที่ เขาทำให้เป็นตัวอย่างนะคะ เคลียร์ออก แตะให้มันเป็นกรอบสีม่วงๆ เสร็จแล้วก็กดไปที่ถังขยะนะ คือการเคลียร์ออกนะคะ เคลียร์ออกให้หมดเลย เคลียร์ออกให้เป็น ว่างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราจะต้องมีรูป สื่อกลางที่เป็นรูปผลิตภัณฑ์ที่เราจะขายนะคะ ในเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็ให้เลือก เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อน แล้วให้แตะ ปุ่มสีม่วงที่เป็นปุ่มบวกนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ สุดเลยนะคะ แตะเข้าไป โอเค แล้วก็แตะ เมนูล่างสุด ที่มีคำว่า อัลบั้มภาพนะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเข้ามาได้แล้วค่ะ ให้เลือกคำว่ารูปตรงกลางนะคะ เมนูสุด แล้วเราก็จะเลือกคำว่าล่าสุด ล่าสุดเนี่ย แต่ว่าในเครื่องโทรศัพท์ของทุกคนจะต้อง จัดการ จัดเก็บให้เป็นหมวดหมู่นะคะว่า เป็นรูปของอะไรนะคะ เป็นรูปของสินค้าอะไรประมาณแบบนี้นะคะ หมวดหมู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปส่วนกลาง เป็นรูปที่ทางส่วนกลางทำให้นะคะ เดี๋ยวพี่เล็กก็จะเลือก รูปนี้นะคะ โอเค เอารูปนี้ดีกว่ามีรูปหน้าคุณเจี๊ยบด้วย โอเค แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวก็จะมา แตะคำว่าอัปโหลดรูปดีกว่า เพราะมันไม่ยอมขึ้นมา แล้วก็ เอานิ้วเขี่ยรูปให้ มาด้านข้างนะคะ ตัดรูปเสร็จแล้วก็เขี่ยมาด้านข้าง แล้วก็ ขยาย แตะตรง ปุ่มหมุนวนตรงนี้นะคะ ขยายออกมา ถ้าใครยังไม่เคยแต่งรูปมันจะไม่ชินนะคะ โอเค ก็ ประมาณนี้ แต่ว่าสามารถแต่งให้สวยกว่านี้ได้นะคะ โอเค ก็จะเอาแบบ ง่ายๆประมาณนี้ก่อนนะ แต่ว่าตรงนี้สามารถเขียนช่องทางการติดต่อได้ สามารถเขียนลิงก์ Line สามารถเขียน เบอร์โทรของเราใส่ไปในรูปหน้าปกได้นะคะ โอเค ก็ ตรงนี้ก่อน แต่ว่าสามารถตกแต่งให้สวยกว่านี้ได้ สามารถใส่รูปเราเข้าไปได้นะคะ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะ ถ้าปกติของคนใหม่ๆ ถ้าหากว่าต้องการเร็วก็คือ ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ก็คือ ทำการแต่งรูปนะคะ นี่ก็ทำง่ายๆก่อน เพื่อจะได้เปิดร้านให้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็เซฟ ให้กด ธนูลูกศรชี้ลงนะคะ แล้วก็กดเซฟ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง ก็จะเข้าไปอยู่ใน มือถือนะคะ ในเครื่องมือถือแกลเลอรี่ของเราก็กดเข้าไป ก็จะเป็นภาพข้างบนนะคะ ภาพล่างนี่คือยังทำไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ นี่มันก็กำลังโหลดเข้ามา แตะธนูชี้บน ดีไซน์ เอามาเข้ามาเซฟใหม่นะแตะลูกศรชี้บนโอเค เข้าไปดู โอเคมาละ ตรงนี้มันหายไปครึ่งหนึ่งลบทิ้งก่อน หายไป รูปหน้าปกก็จะเป็นตัวนี้คือเกิน รูปหน้าปกก็จะเป็นตัวนี้นะคะ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวจะส่งรูปให้นะแล้วก็จะสอนสร้างเพจเลยอันนี้เดี๋ยว จะ ส่งไปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวขอปิดก่อน ปกติอันนี้คือทำแบบง่ายๆนะคะ